นี่คือฟาลาเบลลาม้าที่เล็กที่สุดในโลก สูงเฉลี่ยแค่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรเท่านั้น เทียบให้เห็นภาพก็คือ แค่ระดับเข่าของคนเราเท่านั้นเอง ประวัติของพวกมัน เริ่มต้นในอาร์เจนตินาช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อแพทริก นิวทอลเริ่มโครงการเพาะพันธุ์ม้าขนาดจิ๋วในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ต่อมาฮวน ฟาลาเบลล่า ลูกเขยของเขาได้พัฒนาสายพันธุ์นี้ต่อ จนกลายเป็นชื่อของสายพันธุ์ม้าในปัจจุบัน ที่น่าสนใจคือ ฟาลาเบลล่าไม่ใช่ม้าน้อยโพนี่ แต่เป็นม้าแคระที่มีสัดส่วนเหมือนม้าปกติทุกอย่าง แต่ถูกย่อส่วนให้เล็กลง คล้ายกับการเอาม้าตัวใหญ่มาย่อส่วนให้เล็กลงนั่นเอง ต้นกำเนิดของพวกมันอาจจะมาจากม้าโบราณสายพันธุ์แอนดาลูเซียน และอีเบเรียน ที่ถูกนำมาโดยกองทัพสเปน ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า เมื่อกองทัพถูกขับไล่ ม้าถูกทิ้งให้เผชิญกับสภาพแวดล้อมสุดโหด จนวิวัฒนาการเป็นม้าขนาดเล็กที่สุดในโลก ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ฮูลิโอ ฟาลาเบลล่า ได้กำหนดมาตรฐานให้กับม้าสายพันธุ์นี้ มีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อย เซนติเมตร และจดทะเบียนอย่างเป็นทางการ ก่อนที่จะถูกพัฒนาให้เล็กลงไปเรื่อยๆ จนเหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบหก เซนติเมตรเท่านั้น นอกจากขนาดจิ๋วแล้ว ฟาลาเบลล่าจึงมีนิสัยอ่อนโยน ฉลาด แข็งแรง และปรับตัวเก่ง อายุยืนยาวถึง สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี ทำให้เป็นสัตว์เลี้ยงที่ยอดเยี่ยม และยังฝึกให้ลากจูงของเล็กๆได้อีกด้วย